โอ้โหไม่อย่างีัน้องมายกิ้งเป็นอะไรอร่อยอร่อย <c oughs> มากเลยได้ไปเที่ยวแสน็จแน่และมันอนี้มายกิ้งไปเที่ยวสวนสัตว์สวนสัตว์มาเยอะมายมก,มกิ้งกับไอ้ฟราร์มกับไอ้เพิ่์อ่งงางุนบานเขาจะตั้งบานเห่อเบ็ดเนี Cô mù sư bên ở đây nó mới kinh mà thầy Khẳng lẹc mà khẳng nì đầy hết nhanh đê Đầy chở nhanh đê lau mà hãy gầy pham phăng bằng đốt Bên trắng đấy Lau tổng tên mưu mà phần lẻ Bên ở đây đê Như kèm thang cả ngã mà hết sạch thì họ bố khởi hết Hết đây này nhắc vào bưng Sắc khẳng có vào bưng được Đi chạy ได้ไม่เห็นตัวจริงแล้วขอบใจพ่อได้พ้นพามันขอบใจพ่อกล้องพี่ขอบใจเด้ขอบใจหันทางนี้ทางนี้ละเรีนขอบใจพ่อกล้องแล้วก็ขอบใจเอฟซีทุกคนเลยขอบใจเอฟซีทุกคนนะ่ขอบใจไอ้ฟ้ามขอบใจเพลินแด้เนาะแม่นเลยนะแล้วแล้วสิกับเนี่ยอะไรเมื่อไรเฮาเมื่อบอกมึงทุกคนพรุ่งนี้เช้าเมื่อมื่อ้ มื่นแต่จะกับปลาพี่น้องเอ้ยหเพลินเนเพินจ่นยเพิเพนเพนเนะเดี๋ยวยังว่าไม่กินเลยไม่กินภาษาไทยเพิ่นภาษาลาวแบบนี้มันยังว่าเนยพวงหูสึกตั้งเต่อกจากบ้านมาจนโหดมอนีแมนหูสึกเนียวได้ไล่ที่สุด บอลยตืน่นเต้นก,มก,กนุมกุมกันแขมข้องบอลสขีเหงามาแล้วกับส้วมตัดแล้วกับดอกไปตามทางที่ขี่รถน้ำแปลงหูแปลกตาเนาะพเคยเห็นเนาะก็คือที่น้องมาในการน้นนองก็ตื่นเต้นกับการเดินทางพี่นนองบ่าว่าจะเป็นขี่เหง้าข้ามน้ําน้าของน้ำง่ายน้ำกว้วงเป็นครั้งแรกที่น้องได้ลงน้งาใหญ่แบบนี้แล้วก็ได้เห็นบ้านเมืองแตกต่างจากทางพุนบ่าว่า น้องซีอยเต้นำหมู่บ้านในน้อยบ้านพอนญ่ๆอยู่ในป่าในดงในภูในผาเราพี่น้องกันกมีแต่ป่าเลยห่วยคือในีคือเขาเห็นลัเลยในคลิปนั้นเลยมาเพื่อนมาทางนี้มาทางนี้เรามีแต่แสงไฟแสงนี้อ่อนเนาะแสงสว่างตื่นตาตื่นใจสัตว์สาวาสิงกับบุคเคยได้เห็นก็ได้เห็นเนาะเมยกิิงเนาะได้เห็นสัตว์ได้เห็นควางเห็นฟ้านเห็นนกเห็นนูเห็นสัตว์พืชพันธุ์อาณาจักรลิงอาณาจักรเออวางอาณาจักร ส,ส,สิงโตเสือสิงโตเสสือร้างพี่นอ้องยีราฟก็เห็นยีราฟคอยาวยวแบบเพิ่นกับผมเคยเห็นหากคยเห็นเที่อันนีเที่แรกแบเกบเพิ่นก็ตื่นตื่ใจแล้วก็ตื่นตาตื่นใจไปกับน้องคือกันแต่ว่าเฮามาจํากัดพี่น้องเพราะว่านอ้องไม่กิ้งนี่อยู่ได้แต่สามมือเมือม่อนี้เป็นมือที่สองแล้วมือเป็นมือที่สามแสดงว่ามือนี้เฮาต้องไิดกับมีโอกาสกระชิมาตืิมมาไ,มไมหาม,ม,ม่มืน่น้องไม่กิ้งก็เลยไม่ได้ไปทางไหน ก็จะได้ไปใส่สวนสัตว์แล้วก็สีกับเลยเนาะอันนี้บเพื่อนอันนี้เนเบเพื่อนว่าแทนความในใจของน้องน้องกบบับโกน้องกับว่าอย่างเป็นบาลายพี่น้องน้องยังว่าบ,บูเก่งอยู่เม,มืองไทยโบเห็นผูเห็นท่าคือบ้านเฮาเมืองไทยบบ,ยบ,บคยมีผู้หา <c oughs> บ้านเฮามีแต่ภ <c oughs> ูมีแต่เขามีแต่อ่ามีแต่เมฆแต่หมกอากาศจะเจ็นเย็นทางที่อากาศกัสีฮอน แตเออบ่ามาตละพอั okay. ้เองอันตัวนี้บ่ได้บ่บ่ทหเปีดยวแมนเห็นข้าวันอยู่แต่ว่าบ่ได้บุ่งเห็น่กเจกยังอีก